เย็นนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยว ของแม่ขวัญ
เย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยว
มากินเย็นตาโฟกับแม่ขวัญนะคะ นี่นะคะ ผักบุ้งเดี๋ยว เราค่อยไปเอามาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราแม่มา เส้นนะคะ วันนี้เส้นเล็กโฟนะคะ นี่ใช้ของที่มีในบ้านเลยนะคะ ใช้หม้อธรรมดานี่นะคะ ตั้งสอง เตา ฝั่งนี้ลวก แป๊บนึงนะคะเส้นมัน นี่ นี่นะคะ เส้นเล็กของเรา
กระเทียมเจียว
เทียมเจียว ใส่นี่เลย
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย พริกไทยนะพริกไทยนิดนึง
หมึกกรอบ
กรอบ
นี่เป็นเลือดไก่
ค่ะลวกแล้วนะคะ ก็
ไก่สับ
นี่นะคะ
แล้วชิ้นปลา
ก็
ชิ้นปลาลวก
เขาไม่ เดี๋ยว
โรยตั้งฉ่ายนิดนึง
โอเคตามชอบแล้วก็ตามด้วย
ตามชอบ ล่าสุดนี่ น้ำ
สีชมพู
น้ำซอสเย็นตาโฟสำเร็จรูป
นี่ค่ะสีชมพูแต่เยอะๆเลยนะคะ ความชอบ ซื้อได้ตามท้องตลาดเลยนะคะ
อ่าน้ำ
น้ำซุปสต๊อกไก่นะคะ
สูตรลับ
อืม
แม่ขวัญ
สูตรลับเลยเข้มข้นเข้มข้น
เจ้มจนเจ้มจน
นะจ๊ะมา
นี่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลานะคะ สามลูกพอ นี่เลยนะคะ ว้าว ล้น
แผ่นเกี๊ยวทอดนะครับ
อืมนะคะ
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟค่ะโอ้ อันนี้ใหญ่มาก สวัสดีค่ะตะกี้เนาะเราก็ทำเย็นตาโฟกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้เป็นการทำเย็นตาโฟ ครั้งแรกของแม่ขวัญทำเองนะคะ เรามาชิมกันเลยนะคะนี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็เตรียมน้ำไว้ให้นะคะ เห็นยัง อืม ได้อยู่นะ ได้ไหมพ่อ
อืม รสชาติโอเคเลย
อืม นี่หมูกรอบนะคะ อืม ลูกชิ้นปลา
ที่ยังขาดผักบุ้งนะไปที่ตลาดเขาไม่ เขาไม่มีขาย
วันนี้วันแม่ไงเขาหยุดหมด
อืมวันหยุดวันแม่นะ เลยได้เท่าที่มี
อันนี้ก็คือทำให้คุณยายผักกานะคะเพราะว่าคุณแม่ไปตลาดอยู่นะคะเดี๋ยวแม่กลับมาเพราะแม่บ่นหลายวันละ ว่าอยากกินเย็นตาโฟนะคะก็เลยว่าได้ยินแม่พูดว่าอยากกินเย็นตาโฟวันนี้แม่ก็เลยจัดเย็นตาโฟ ในวันแม่นะคะให้คุณแม่ อืม เราก็ทำเป็นนี่เนาะปะเนาะ ก็ไม่ได้ยากอะไร
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้น้ำเย็นตาโฟก็มีสำเร็จนะมันก็สะดวกขึ้น
อืม
เราแค่ทำน้ำซุปให้ แซ่บนัว
พ่อโจก็อยู่หลังกล้องนะคะ <laughs> เราก็ทำให้แล้วนะคะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนว่า เพราะกล้องไม่ได้กิน อืมอืม ได้ใจอ่ะอันนี้เกี๊ยวพ่อโจเป็นคนทอดนะ ทำไมเขากินยาโฟต้องใส่เกี๊ยวด้วย ปะ มันนัว
ไม่รู้สิ คนเขาชอบกรอบๆอะไรที่กินกรอบ
อืมที่จริงมันต้องมีอะไรนะ
ๆเหมือน เหมือนกิน
พวกเต้าหู้เต้าหู้แล้วค่ะ
เหมือนกินแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มอ่ะ
เออคงเดียว แต่ที่จริงมันต้องมีอะไรนะเขาเรียกอะไร เต้าหู้ทอดอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ แต่คนชอบ
อืมแต่แม่ขวัญไม่ค่อยชอบกินเขาก็เลยไม่ใส่ วันนี้มัน เย็นตาโฟเมนูวันแม่ <laughs>
เย็นตาโฟเอาใจแม่เนาะ
เพราะว่าเรา ไปออกไปนอกบ้านทีเราจะจ่ายของมาเยอะๆเลย เนาะเพราะว่า
เราไม่ต้องการออกไปบ่อยๆ
เราไม่ อืมเราไม่ต้องการออกไปบ่อยๆ
ไป ครั้งเดียวจบ
ใช่จะเป็นอาทิตย์อ่ะ โอ้ อร่อยมากเลยเหมือนมืออาชีพเลย อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะ รู้สึกเหมือนไปซื้อเขามาเลย ไม่ใช่แต่ แม่นะที่อยากกิน วันนั้นป๊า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 ก็บอกว่านะ อยากกินเย็นตาโฟ
อืม
แต่ว่าแบบเราไม่กินเนื้อค่ะแล้วเย็นตาโฟแถวบ้านเราเขาจะเอาไปต้มหม้อน้ำซุปเขาเป็นน้ำซุปเดียวกันหมดเลยนะคะ
อืม
อืม ก็เลยกินไม่ได้นะคะก็เลยต้องมาทำกินเองนะคะอยากกินก็ต้องทำเองนะคะเพื่อนๆอืม อร่อย เย็นตาโฟคุณขวัญอร่อยที่สุดในสามโลก
อืม ป้าโจจะหมดถ้วยแล้ว
อืม แม่ก็กินหมดนะคะเนี่ย แม่ก็ทำถ้วยเบ้อเร่อเลยนะวันเนี้ยเพราะว่า ตะกี้ไปกินสเต็กที่ในนาเนาะ ตอนเช้าแล้วก็กลับมาทำเนี่ย อืม
เกลี้ยงแล้วนะ หมดแล้วนะ
อร่อยไม่อร่อยดูนะคะ อืม
เล็กทำเองเหรอ่ะ
ทำเอง
หาลูกชิ้นเจอไหม
ฮะ
อ๋อลูกชิ้นสั่งลูกชิ้นในนั้น
ใช่ แม่ลูกชิ้นอยู่ในนี้ มาเดี๋ยวชอบกินเกี๊ยว
พี่เล็กเห็นแม่กินแล้วก็ทนไม่ไหวแล้วนะคะ
น่ากินมาก
อืม บอกน่ากินมาก
อืม รสชาติอร่อยมาก
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
วันนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ วันนี้แม่ขวัญก็ ลาไปก่อนนะคะ แล้ว สวัสดีค่ะ